ซอยเข้ามากู้หัวใจข่อยแน่ กู้ด้วยใจของเจ้าเฮ็ด ซี พี อาร์ ข่อยแน่ เพราะหัวใจดวงนี้
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยตายแล้ว
โอ๊ย
โอ้เจ็บมากไหมลูก
เจ็บค่ะ
ขอบใจจ้ะ น่าจะใส่ได้เนาะ จ้ะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
มีอะไรเหรอคะพี่
อ๋อเปล่าจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
คุณแม่ค่ะรีบกลับกันเถอะค่ะเพลงเนี่ยร้อนไปหมดแล้วค่ะคุณแม่กลับบ้านกันเถอะค่ะไปโอ๊ยร้อนมากเลยค่ะ
อ๋อ เอาดูสิเนี่ย
ขาก็เจ็บอ่ะ
อืมจ้ะจ้ะค่อยๆเดินลูก
อ๋อ ลาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
กรรมเก่ายังไม่หมดสินะ
โอ๊ยรีบกลับกันนะคะคุณแม่เพลงร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ๊ยทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
อ้าว นึกว่าหนูของขวัญกลับไปแล้วซะอีกนะเนี่ยดีจังเลยนะพิมพ์นะ
ก็ว่าจะกลับพอดีค่ะป้าอิ่ม
จะกลับแล้วเหรอจ๊ะยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เลย
จะกลับแล้วไม่ใช่เหรอขวัญก็รีบๆกลับไปสิ จะไปยืนทำไม
อย่าเพิ่งกลับเลยขวัญอยู่คุยกับคุณน้าพิมพ์ก่อนสิ
นั่นสิ คุยเรื่องรถกับคุณน้าต่อเถอะขวัญ
พี่ก้าน นะคุยกันก่อนนะจะได้คุยกันให้จบเรื่องก่อน
โอ๊ยร้อนค่ะคุณแม่ก็เพลงบอกแล้วไงคะว่าเพลงร้อนรีบๆกลับกันเถอะค่ะคุณแม่ ไปสิคะ
ขวัญกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ก้านหยีขวัญไปนะ
เอ้าขวัญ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 เดี๋ยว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  แล้วกับข้าวเหรอขวัญ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนั้นนี่อีก ขวัญเอาขวัญ ขวัญ ขวัญ
พี่เพชร พี่เพชร พี่เพชรรู้ได้ไงคะเนี่ยว่าเพลงอยู่ที่นี่อึ่งบอกใช่ไหมคะ
เออคือ
พี่เพชรมารับเพลงใช่ไหมคะงั้นเราไปกันเลยค่ะเพลงร้อนมากเลยค่ะไปค่ะ
อะไรกันเนี่ยฮะยายเพลง
เพชร น้าฝากด้วยนะ
พิมพ์
ไปกันนะคะพี่เพชรวันนี้เนี่ยอากาศดีดีเพลงอยากนั่งรถมอเตอร์ไซค์พี่เพชรรับลมค่ะ
ไม่รอแล้วเหรอเพลง
ไปกันดีกว่าค่ะพี่เพชรก่อนที่เพลงจะหงุดหงิด
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งน้องที่บ้านนะครับ หมวกครับ
อะไรอะพิมพ์ ไม่รู้จักเกรงใจสารวัตรบ้างอะ
งั้นผมไปส่งคุณพิมพ์ที่บ้านนะครับ
ไม่ต้องค่ะ เรามีรถมากันเองค่ะ
เชิญที่รถครับ ผมจะไปด้วย
ค่ะ เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
คุณคุณเศรษฐีที่บริจาครถอะไปแล้วเหรอ
ไปพูดแล้วลุง
ลุงยงมีอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอก
อยู่เป็นเพื่อนเพลงก่อนนะคะ
จะไปไหนล่ะคะ
แกไม่รู้เรื่องไงว่าถ้าแกไม่อยู่เนี่ยแม่แกเนี่ยต้องเป็นภาระคนอื่น
พ่อพ่ออย่าพูดแบบนั้นกับแม่สิแม่เขาเสียใจ
เพราะคนเหลวไหลคนเดียวอะทำให้บ้านวุ่นวายไปหมดเลยอะฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยฉันก็ต้องมาเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกัน
เอาดูเว้ยน้องขวัญเอาจริงแล้วไปเลยไปเลย
ลอยเข้ามากู้หัวใจค่อยแน่กู้ด้วยใจของเจ้าเฮด ซี พี อาร์ ค่อยแน่เพราะหัวใจดวงนี้เต้นอ่อนเต็มทีต้องการคนฟัง